พอร์ชก็ต้องมา
เออ พอร์ชศรัณย์ <laughs>
เดี๋ยวหลายคนจะลืมนะคะล่าสุดนะคะ ค่ายเช้งของพี่ชอตส่งตรงมาบันเทิงไทยรัฐเลยค่ะเป็นคลิปเบื้องหลังนะคะ
ครับ
เขา fitting ละครใหม่ค่ะ เรื่องนี้นะคะพอร์ช ศรัณย์ประกบกับเอียง
อา
แล้วก็น้องมะปรางน้องมะปรางที่อยู่วิกอโศกอ่ะเอามาเล่นช่องนี้ได้ไงหลายคนงงนะคะแต่น้องมะปรางยืนยันนะคะ
อ๋อ อุ๊ยแซ่บนะเนี่ย อ้อ อา
ว่ายังไม่หมดสัญญาค่ะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยน้องมะปรางเพิ่งลัดฟ้ากลับจากเอ่อไปเที่ยวมา
ครับ จ้ะ
กับหวานใจโอบนิธิ
อืม
โอ้โอ้โฮ
ไงเออนะคะที่ฝรั่งเศสที่เขาไปแบบหมาดๆที่บอกว่าเออหวีดสวีทมาก
หวานมากเซตเนี้ยอืม สวีตจริง ๆภาพสวยโรแมนติก
นี่นึกว่าจะมีข่าวดีแล้วพี่แจ๊ค
เออ
โอ้
ตอนเห็นเขาไปเที่ยวทริปเนี้ย
ใช่
ใช่นะคะพอกลับมา quarantine เสร็จปุ๊บนะคะ ก็มาลุยเวิร์กช็อปปั๊บเลยค่ะ งานนี้เลยก็ต้องถามน้องมะปรางนะคะ ว่าที่มาที่ไปของการโดดมาร่วมงานกับพี่ชอตเนี่ยถามตรงๆนะคะ คือย้ายค่ายหรือเปล่า
อา
อ๋อ
เออนะคะ แล้วตกลงพอร์ชเนี่ยเป็นลูกรักพี่ชอตจริงไหมไปฟังทั้งหมดเลยค่ะ
ทางทีมงานของเชนติดต่อมาค่ะบางก็อ่านบทแล้วรู้สึกว่าเออน่าสนใจมากๆบางโดยส่วนตัวบางชอบชื่อละครเรื่องนี้อยู่แล้ว ชื่อละครเนี่ยมันดึงดูดหนูเพราะว่ารู้สึกว่ามันเหมือนกับชื่อละครมันดูเหมือนจะไม่ได้มีอะไรที่มันแบบว่าฉูดฉาดแต่เรารู้สึกว่ามันต้องมีอะไรแน่นอน
ตอนนี้ฟรีแลนซ์ก็มาเล่นกับพี่ชอตตั้งแต่ Club Friday แล้ว ก็ดีใจครับที่ที่ยังไว้ใจกันให้ให้ได้เล่นอีก สักเรื่องสองเรื่องสามเรื่องสี่เรื่องห้าเรื่อง <laughs> อยู่เป็นเว้ยเออ
แต่พอร์ชนี่เขาก็เข้าใจตอบเนาะอยู่เป็นจริงๆนะคะพูด
อืม